สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ กับจุดเตาเข้าครัว วันนี้เรามีเมนูอยากจะมานำเสนอค่ะ แกงปลาบึกใส่ผักบุ้ง หอมกลิ่นมะกรูด ชวนให้อยากรับประทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมของเราก็จะมีปลาบึกค่ะ วันนี้เรานำปลาบึกมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ใบแมงลักค่ะ หรือใบก้อมก้อของทางเหนือนะคะ เด็ดเป็นใบๆอย่างนี้ค่ะ ผักบุ้งค่ะ วันนี้เราใช้เป็นผักบุ้งเมืองนะคะ ปลาร้า ขมิ้น มะเขือเทศ พริก ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง น้ำมะกรูด ซีอิ๊วขาว ผงชูรส ซุปก้อน เราจะมาเริ่มตำน้ำพริกกันก่อนนะคะ กระเทียมไทย ตะไคร้ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เราจะเริ่มตำส่วนที่ละเอียดยากก่อนนะคะ จากนั้นใส่พริกลงไปเลยค่ะ ตำต่อเลยค่ะ ตามด้วยขมิ้น พอเริ่มละเอียดแล้วนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ น้ำพริกของเราก็ตำเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการแกงผักกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวผักจะคายน้ำออกมาค่ะ รอน้ำร้อนนะคะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำพริกที่ตำไว้ลงไปเลยค่ะ ล้างน้ำครกด้วยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ล้างน้ำครกนะคะ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นพอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะทำการปรุงเลยค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ผงชูรส ซีอิ๊วขาว ซุปก้อน รอน้ำเดือดอีกสักครู่นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดจัดนะคะ ใส่ผักบุ้งค่ะที่เราเด็ดไว้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักผักจะยุบตัวลงนะคะ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ รออีกสักพักค่ะ ให้ผักยุบตัวลงนะคะ เห็นไหมคะ ผักบุ้งของเราค่ะ ก็คายน้ำออกมาแล้วนะคะ แกงผักเลยไม่จำเป็นต้องจะใส่น้ำเยอะนะคะ ต้มต่ออีกสัก 5 นาทีนะคะ พอน้ำเดือดจัดแล้วนะคะ ใส่ปลาบึกลงไปเลยค่ะ พอเราใส่ปลาลงไปแล้วนะคะ กดกดกดลงก็พอนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ เพราะถ้าเราคนปุ๊บนะคะ น้ำแกงของเราจะเกิดความคาวค่ะ รสชาติก็จะไม่อร่อยนะคะ เราจะต้มต่อไปอีกประมาณสัก 5 นาทีนะคะ เพื่อให้ปลาของเราสุกนะคะ ลองดูนะคะว่าเนื้อปลาของเราสุกดีหรือยัง ปลาบึกจะมีเนื้อหนานะคะ อาจจะสุกช้านิดนึงนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าปลาของเราสุกหรือยัง โอเคค่ะ ได้ที่เรียบร้อยค่ะ ปลาสุกแล้ว ผักบุ้งโอเคแล้ว เดี๋ยวเราทำการปิดแก๊สเลยนะคะ พอเราปิดแก๊สแล้ว นำน้ำมะกรูดค่ะ มาใส่เลยนะคะ น้ำมะกรูดเราจะใส่หลังจากปิดแก๊สแล้วนะคะ จากนั้นตามด้วยใบแมงลักค่ะ หรือใบก้อมก้อของทางเหนือนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ หอมค่ะ ปลาของเราก็จะไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะคะ ค่อยๆคนนะคะ ให้ความร้อนโดนใบแมงลักนะคะ อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวปลาของเราจะเละนะคะ กดกดกดลงค่ะ ให้ใบแมงลักเราโดนความร้อนนะคะ มันจะได้สลดค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็ได้แกงปลาบึกใส่ผักบุ้งแล้วค่ะ ทำง่ายไหมคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ หอมกลิ่นของน้ำมะกรูดนะคะ กับใบแมงลักค่ะ ชวนให้อยากอาหารได้ดีทีเดียวเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปมานำเสนอค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ